สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาสรุปนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเอง ซึ่งครม.นะคะ ก็ได้เคาะ หนึ่งพันแปด ล้านบาทนะคะ ลงทะเบียนรอบใหม่นั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ครม.ก็ได้ไฟเขียวเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะสำหรับเงินรวมทั้งสิ้นเลยก็คือ หนึ่งพันแปด ล้านบาทให้กับกองทุนประชารัฐนะคะ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและก็สังคมภายใต้โครงการลงทะเบียนรอบใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งจากกรณีที่ครม.นะคะ ก่อนหน้านี้ได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คืองบกลางนะคะ รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นให้แก่กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและก็สังคม ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ครม.ก็ได้มีการอนุมัติขอรับจัดสรรเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลาง รายการจ่ายเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ซึ่งสาระสำคัญการจัดสรร การแบบไม่กำหนดระยะเวลาสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เนื่องจากในปี หก พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุนก็คาดว่าจะดำเนินโครงการทะเบียนลงทะเบียนรอบใหม่นี้ ซึ่งจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นวงกว้างนะคะซึ่งก็ส่งผลกระทบรุนแรงต่อปัจจัยทางเศรษฐกิจของผู้ที่มีรายได้น้อย อาจทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ผ่านคุณสมบัติของโครงการลงทะเบียนรอบใหม่จำนวนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นเพื่อรับรองจำนวนผู้ที่มีบัตรนะคะ ที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้น ภายใต้โครงการลงทะเบียนรอบใหม่ปีนี้ จึง เห็นควรขอจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลางนะคะ รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดสรรสวัสดิการแบบไม่กำหนดระยะเวลาให้แก่ผู้ที่ถือบัตรนะคะ ก็ได้แก่ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และก็เบี้ยความพิการนั่นเองนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดอย่างไรต่อไปเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งว่าครม.ได้ไฟเขียวการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ